สวัสดีครับ ผมชื่อจริงชื่อนายศรชัย พรมใหม ชื่อเล่นชื่อว่า Toon แต่หลายๆคนก็เรียกว่าแน็ก ซึ่งว่าสามารถเรียกได้ความตามถนัดของแต่ละคนได้เลยครับ สามารถเรียกว่า Toon หรือว่าแน็ก หรือว่าศรชัย พรมใหม่ หรือเรียกศรชัยก็หันเหมือนกันครับ ศรชัย พรมใหมในความคิดผมก็คือ ศรชัย ศรมาจากลูกธนู ชัยแปลว่าชัยชนะ ซึ่งว่ารวมกันคือลูกศรแห่งชัยชนะ ซึ่งว่าเหมือนของผมที่อยู่สายศิลปะ จะทำงานให้เสร็จและสวยงามเพื่อส่งครูให้ชัยชนะได้แก่เรา Toon ในความคิดของผมก็คือ สดใส ร่าเริง แต่ซึ่งว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ ซึ่งว่าได้มารู้ว่าคือผมตอนเด็กผมชอบดูการ์ตูน ก็เลยออกชื่อออกมาคือการ์ตูน แต่หลายคนหลายคนก็เรียกว่า Toon เฉยๆครับ แน็ก ซึ่งว่าชื่อว่าแน็ก อันนี้อาจจะยังไม่รู้ความหมายของมัน เพราะว่าเป็นญาติที่เป็นคนตั้งให้ อาจจะไม่รู้ความหมายของคำว่าแน็กเหมือนกันครับ
คนมื้อนี้เฮามาร่วมแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวในงานกินดองของสองเฮือน มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อขบวนแห่ขันหมากของเจ้าบ่าวมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเป็นมื้อมงคลสมรสของบ่าวสาวเฮาที่ไปขอแม่หญิงเฟื่องฟ้ามาเป็นคนครอบครัวเดียวกัน ถ้าเจ้าเห็นสมควรก็ขอรับไว้เด้อ ขอขอบคุณทางเจ้าบ่าวที่ให้เกียรติมาสู่ขอ ถ้าผูกพันกันอีหลีก็ขอต้อนรับสู่ครอบครัวเฮา สินสอดทองหมั้น ทางเราขอเสนอเป็นเงินสองแสนบาท แล้วก็ทองอีกสิบบาท
ถ่ายรูปคู่ยัง
ขอเชิญพ่อแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวร่วมกันจัดที่หลับที่นอนให้บ่าวสาว
ส่วน คิว แอนด์ เอ ในคำถามที่หนึ่ง ทำไมเลือกที่จะมาเรียนในสายศิลปะ ซึ่งว่าตอนเด็กผมเป็นคนที่ชอบวาดรูปอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าอาจจะมาต่อสายนี้เป็นสายถนัดของผม เลยเลือกที่จะมาต่อสายศิลปะครับ ในส่วนของแรงบันดาลใจทำไมถึงมาต่อในสายศิลปะ ซึ่งว่าตอนเด็กๆผมชอบวาดรูปแข่งกับน้อง ชอบวาดรูปแข่งกับเพื่อน และในตอนเด็กมีความฝันว่าอยากจะเรียนต่อสายศิลปะ ซึ่งว่าโตมาก็ยังชอบวาดรูปอยู่ ก็เลยคิดว่าสายศิลปะนี่แหละที่จะเป็นสายถนัดของเรา ก็เลยมาต่อครับ ถ้าเกิดไม่ได้เรียนต่อในสายศิลปะแล้วจะไปเรียนต่อในสายไหน ซึ่งคำตอบผมจะตอบว่าไปเรียนสายสถาปัตย์ครับ เพราะว่าในสายสถาปัตย์ก็มีความชื่นชอบอยู่ใน ผมก็มีความชื่นชอบอยู่เหมือนกันครับในสายสถาปัตย์ อาจจะไปต่อในสายสถาปัตย์ก็ได้ครับ คนที่อยากจะต่อในสายศิลปกรรมศาสตร์และการกีฬาแล้วคิดเยอะคิดมาก อยากจะบอกว่าเข้ามาเลยครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆคุณครู เป็นคนที่ใจดีและเป็นกันเองมากครับ อยากจะเชิญชวนรุ่นต่อๆไป คืออย่าลืมเข้ามาในสายศิลปกรรมศาสตร์และการกีฬาฝากในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ สายศิลปกรรมศาสตร์และการกีฬาขอบคุณครับ